ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งการดูดวงของเราวันนี้ก็ดูแบบ random เช่นเคยนะ การดูแบบ random คือเปิดมาเจอคลิปนี้ดูได้เลยไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ การดูดวงของเราเป็นการดูแบบภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะตรงเป๊ะเลยก็ได้ หรือมีความคลาดเคลื่อนก็ได้เช่นกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่านำเอาคำทำนายใดๆในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตโดยเด็ดขาดนะครับ ให้รับชมรับฟังไว้เป็นแนวทาง หรือรับชมรับฟังไว้เป็นกำลังใจเท่านั้นพอนะ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้น ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ ตามเวลาประเทศไทยผมอยู่ประเทศไทยนะ ที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อทักทายใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ย้ำนะว่าผมจะไม่ติดต่อทักทายใครไปก่อนทั้งสิ้น ท่านต้องติดต่อหาผมเองตามช่องทางนี้ช่องทางเดียวเท่านั้นไม่มีช่องทางอื่นนะครับ ท่านที่เพิ่งมาใหม่เพิ่งเคยรับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกก็ขอเรียนเชิญให้มากดติดตามไว้กด subscribe ช่องนี้ไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คุณกำลังโชคดีอีก 14 วันนับจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ คุณกำลังโชคดีและอีก 14 วันต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ ซึ่งผมได้ทำการสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วตามขั้นตอนของไพ่ยิปซีนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ โอเค เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่10 ไม้เท้า Ten of Wands อาจจะต้องมีภาระหนักหน่อย แต่ดูแล้วคุ้มนะ เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles ทำงานได้เงิน ทำงานได้เงินแบบนี้วนไปดี ถือเป็นเรื่องดี5ดาบ Five of Swords อะไรไม่จำเป็นให้ปล่อยวางเลย อย่ารับภาระแทนใคร อย่าไปออกหน้าแทนใครโดยเด็ดขาด แล้วก็ 8 เหรียญ Eight of Pentacles ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ อัศวินไม้เท้า Knight of Wands ราชินีถ้วย Queen of Cups มีโอกาสได้ผู้ช่วยเหลือที่ดีได้บริวารดีแบบนี้ได้เพื่อนร่วมงานที่ดี The Empress ชีวิตมีโอกาสถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะThe Magician การขอพรใดๆไว้จะเกิดผลทำดีมาโดยตลอดจะได้ดี Judgment โชคดีฟ้าประทานเป็น 2 สัปดาห์ที่ดีมากนะครับ 14 วันที่ถึงนี้นะ3ถ้วย Three of Cups จะมีการเฉลิมฉลองยินดีใดๆสักอย่างเกิดขึ้นบ้างแน่นอนนะ แล้วก็ 2 เหรียญ Two of Pentacles มีโอกาสที่จะได้บริหารจัดการชีวิต อะไรที่ค้างคาอยู่มีโอกาสจัดการได้สิ้นสุดเสร็จสิ้นใน 2 สัปดาห์ที่ถึงนี้ แล้วก็ 6 เหรียญ Six of Pentacles ควรทำบุญเพิ่มเป็นระยะระยะ โอเคมาขยายความกันตามหน้าไพ่เลยนะครับ เริ่มจากใบแรกแถวแรกเลยนะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณโชคดีจริงๆนะ แล้วก็ 2 สัปดาห์ที่จะถึงนี้เนี่ยมีโอกาสที่คุณจะวนเวียนอยู่กับการทำงาน การใช้ชีวิตส่วนตัว การดูแลภารกิจกิจธุระส่วนตัวให้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพสูงสุดทำงานแล้วได้เงินนะครับ ชัดๆเลย ดวงโชคลาภยังไม่เด่นแต่จะเด่นจากการประสบความสำเร็จในการทำงานทำอาชีพทำหน้าที่ของตนเองทำงานแล้วได้เงินทำงานแล้วได้เงินวนไปแบบนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีถือว่าเป็นชีวิตปกติที่ราบรื่นดีจะไม่ค่อยมีอุปสรรคใดๆสิ่งที่ต้องเตือนกันตรงๆตามหน้าไพ่คืออย่ารับผิดชอบภาระของคนอื่นอย่าเอาภาระคนอื่นมาแบกไว้อย่าออกหน้ารับผิดชอบแทนใครใดๆทั้งสิ้นเรียกว่าธุระใครให้เป็นธุระเขาเราอย่าเอาตัวเองเข้าไปแทรกแบบนี้นะครับเพราะจะเกิดผลเสียตามมาในระยะยาวนะธุระใครให้เขาจัดการไปเราอย่าไปแตะต้องทั้งสิ้นไม่ใช่สอนให้ใจดำหรือไม่มีน้ำใจแต่เรื่องบางเรื่องธุระใครก็ต้องให้เป็นธุระเขาถ้าเราไปแตะจะกลายเป็นเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาดีไม่ดีอาจจะเดือดร้อนไปด้วยจังหวะแบบนี้ชีวิตกำลังดีอย่ารับภาระใครโดยเด็ดขาดนะครับขอเน้นย้ำเลยอย่าเอาภาระใครมาแบกให้ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นพอนะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นพอและคุณจะสามารถแบ่งเวลาได้อย่างลงตัวทั้งการทำงานการพักผ่อนการกินอยู่การอะไรก็แล้วแต่สันทนาการกิจกรรมที่ชื่นชอบคุณจะสามารถบริหารเวลาได้อย่างลงตัว คุณที่กำลังประกอบกิจการใดๆก็แล้วแต่มีโอกาสได้เพื่อนร่วมงานที่ดีมีคนมาช่วยเหลือได้รับความช่วยเหลือใดๆจากคนที่เกี่ยวข้องแวดล้อมอยู่มีโอกาสได้ลูกน้องดีได้มิตรดีได้บริวารดีใครๆก็อยากจะมาช่วยเหลือคุณแบบนี้เพราะคุณเป็นคนที่ใจดีโอบอ้อมอารีมาโดยตลอดเป็นจังหวะที่เรียกว่ามือขึ้นมือทองหยิบจับอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จและใครๆก็ให้ความสนับสนุนแบบนี้ดวงดีรีบตักตวงเลยนะครับคำว่าดวงดีไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆแล้วจะร่ำรวยมั่งคั่งดวงดีคือจังหวะฟ้าเปิดจังหวะดีเป็นช่วงเวลาปลอดโปร่งหยิบจับอะไรมักจะประสบความสำเร็จดวงดีคือช่วงเวลาฟ้าเปิดที่เหมาะสมแก่การกระทำสิ่งดีงามทั้งปวงนั่นเองนะ คุณจะมีโอกาสสุขสบายมากขึ้นโดยลำดับบางคนอาจจะสงสัยว่าแค่2สัปดาห์เนี่ยนะมันจะไปพัฒนาอะไรได้คุณอย่าได้ประมาทในช่วงเวลานะครับ1วันก็มีค่า2วันก็มีค่าสัปดาห์หนึ่งมีค่า2สัปดาห์ก็มีคุณค่าคนบางคนพลิกชีวิตได้เพียงข้ามวันหรือข้ามสัปดาห์เพราะว่าจับทางถูกต้องทำสิ่งที่ถูกต้องบางคนเปลี่ยนงานแล้วรุ่งเปลี่ยนงานแล้วเฮงเลยแบบนี้ จากที่เคยฝืนทำสิ่งที่ไม่ชอบฝืนทำสิ่งที่ไม่ถนัดมานานนานพอเปลี่ยนงานปุ๊บอ้าวไปโลดเลยแบบนี้ประสบความสำเร็จดีฉายแววตั้งแต่เดือนแรกเลยแบบนี้เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นย้ำเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณโชคดีคุณอยากทำอะไรคุณเริ่มทำได้เลยนะครับใบนี้มาถ้าคุณสุภาพสตรีคุณผู้หญิงมาดูชีวิตคุณมีโอกาสถูกยกระดับเป็นดวงคุณนายดวงมีความสุขดวงเศรษฐีถ้าคุณผู้ชายมาดูก็จะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์แบบนี้คบหาสุภาพสตรีแล้วจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับมีโอกาสได้แฟนดีได้ภรรยาดีหรือได้เจ้านายผู้หญิงที่ดีแบบนี้เป็นไปได้นะครับ ส่วนท่านที่เคยอธิษฐานขอพรใดๆไว้หรือเชื่อมั่นในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์การมูทั้งหลายขอให้เชื่อมั่นตามที่คุณเคยเชื่อศรัทธาแบบใดก็ทำไปตามแบบนั้นเอาตามความสบายใจได้เลยใบนี้เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์การดูดวงนักปราชญ์ใดๆก็แล้วแต่เรียกว่าถ้าคุณชอบสายมูคุณสามารถทำได้ตามความเชื่อถ้าคุณมีครูบาอาจารย์ขอให้คุณเชื่อมั่นในคำสอนครูบาอาจารย์ถ้าคุณอยากศึกษาสิ่งใดๆเพิ่มเติมช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาดีของการเรียกว่าการเติมความรู้ใส่ตัวใบนี้เป็นไพ่วิชาการอีกด้วยนะครับนะเติมความรู้ใส่ตัวสามารถพัฒนาได้อีกมากแล้วก็อย่างที่ เกริ่นไว้ตอนแรกว่าถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดช่วงเวลานี้สัปดาห์2สัปดาห์นี้ดวงดีฟ้าเปิดเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่คุณจะได้มีโอกาส รับสิ่งดีๆเป็นผลตอบแทนจากคุณงามความดีของคุณที่ได้ทำเอาไว้นะครับเหตุดีผลย่อมดีลงทุนลงแรงอะไรไว้ย่อมได้สิ่งดีๆตอบแทนมามากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่จังหวะชีวิตแล้วแต่จังหวะเวลาเน้นย้ำเลยว่าดวงดีไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วมันจะดีขึ้นมาดวงดีคือช่วงฟ้าเปิดเป็นช่วงที่เอื้อต่อการกระทำสิ่งที่ดีงามประมาณนี้นะครับ2สัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะมีความเฉลิมฉลองยินดีใดๆเกิดขึ้นนะมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่บุคคลนะครับบางท่านอาจจะมีความเฉลิมฉลองยินดีเล็กๆในครัวเรือนเช่นได้ทายาทคนใหม่ได้ลูกได้หลานใหม่อะไรแบบนี้มีเด็กน้อยมากำเนิดเกิดใหม่แบบนี้หรือบางท่านอาจจะมีความยินดีเรื่องงานบวชบวชลูกบวชหลานบวชเครือญาติแบบนี้บางท่านอาจจะเสี่ยงโชคได้แม้จะเป็นรางวัลเล็กๆแต่มันก็ชุ่มชื่นใจอะไรแบบนี้มีความยินดีเกิดขึ้นได้แน่ๆในช่วง2สัปดาห์นี้14วันที่ถึงนี้นะครับลองไปสังเกตดูได้นะครับเมื่อรู้ว่าดวงดีแล้วควรทำใจให้สบายอย่าลังเลสงสัยว่ามันจะดีจริงหรืออย่างฉันเนี่ยนะควรจะได้อะไรแบบนี้อย่าไปสงสัยถ้าสงสัยมันจะไม่ได้มันจะเกิดความวิตกกังวลคนเรานะครับจากสถิติที่ผ่านมาและจากเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะคิดอะไรมักจะได้อย่างนั้นนะครับบางคนโชคดีแต่ไปด้อยค่าตัวเองว่าฉันไม่คู่ควรที่จะได้หรอกอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้แต่ในบางท่านบางคนเขามั่นใจว่าเขาจะได้สิ่งดีๆเขาก็จะได้นะครับอันนี้คือเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริงๆนะบางคนดวงดีมากแต่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองก็อาจจะไม่ได้ผลดีนักหรือได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่คนที่เขาดวงดีและเขาเชื่อมั่นในตัวเองเขาบริหารจัดการชีวิตอย่างดีอย่างไม่ประมาทแบบนี้เขาก็มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้นะครับประมาณนี้ และที่แน่ๆนะครับพอดวงดีแล้วอย่าลืมแบ่งปันอย่าลืมทำเพื่อคนอื่นบ้างนะครับการทำเพื่อคนอื่นไม่ได้หมายถึงเอาภาระคนอื่นมาแบกนะครับอย่างที่ผมกล่าวไปตอนแรกว่าอย่าเอาภาระคนอื่นมาแบกแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกันเป็นคนละกรณีกันอันนี้การทำเพื่อคนอื่นคือการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากการบริจาคการทำบุญแบบนี้ เรียกว่าช่วยในสิ่งที่ควรช่วยประมาณนี้ต้องแยกแยะนะการไม่เอาภาระผู้อื่นมาแบกคือไม่แบกภาระคนอื่นแต่เราสามารถช่วยเขาได้ตามกำลังแบบนี้ขอให้แยกออกจากกันนะครับประมาณนี้ ได้ดีมีสุขแล้วอย่าลืมเผื่อแผ่ตามกำลังแบบนี้นะครับเป็นการต่อบุญต่อกุศลให้เราได้มีกินมีใช้มีความสุขความเจริญสืบเนื่องยาวนานต่อไปนะครับคนเรามีทั้งบุญเก่าและบุญใหม่การกินบุญเก่ามันก็มีระยะเวลาที่จำกัดเพราะฉะนั้นหมั่นเติมบุญใหม่อยู่เรื่อยๆแล้วชีวิตจะดีแน่นอนนะประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมกันอีกหนึ่งใบส่งท้ายวันนี้นะครับหนึ่งใบส่งท้ายวันนี้คลิปนี้ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่มีคำแนะนำใดๆหรือคำเตือนใดๆหรือไม่อย่างไรขอหนึ่งใบเน้นๆอัศวินเหรียญออกมาชัดๆคุณมีโชคนะคุณมีโชค ภายใน2สัปดาห์14วันที่จะถึงนี้บวกลบอ่ะโดยประมาณก็แล้วกันนะคุณมีโชคคนที่ชอบเสี่ยงโชคอาจจะมีเฮได้แต่ก็อย่าไปคาดหวังมากนะเพราะคนเรามีเป็นล้านการดูดวงไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องได้ตามนี้แต่คุณมาดูคลิปนี้เจอไพ่ใบนี้ได้ไพ่ใบนี้คุณมีโอกาสโชคดีมีสุขหรือไทยอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ใช่เรื่องโชคลาภก็คือเป็นช่วงมือขึ้นทำงานแล้วขายดิบขายดีคนค้าคนขายก็ลูกค้าเพียบอะไรแบบนี้คนที่มีกิจการส่วนตัวอาจจะได้ขยายกิจการหรือมีแผนปรับปรุงการงานใดๆส่วนคนที่ทำงานประจำอาจจะยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายนักแต่เป็นไปได้ว่าในระยะยาวผลงานท่านจะเป็นที่ถูกตาต้องใจของผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสได้ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรวมไปถึงการได้โบนัสหรือผลตอบแทนใดๆแม้แต่การที่เจ้านายพาไปเลี้ยงมื้อใหญ่ก็นับว่าเป็นโชคเป็นลาภนะครับ ประมาณนี้แหละครับโชคดีมาแล้วสบายใจได้เลยนะครับโอเคครับขอให้โชคดีมีสุขทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ